สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ วันนี้นะคะแม่นุชก็พามาเที่ยวทะเลนอร์เวย์ค่ะ เป็นพักร้อนวันแรกนะคะ นี่เสียดายอากาศไม่ค่อยดีค่ะ ฝนตกตลอดทั้งวันอากาศก็จะขมุกขมัวประมาณเนี้ยทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นุชเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ พามาเดินดูชายหาดทะเลนอร์เวย์ค่ะ นี่ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูค่ะ ทะเลที่นี่นะคะ ไม่เหมือนทะเลที่บ้านเรา ชายหาดตรงนี้ก็จะเป็นชายหาดที่ เขาถมขึ้นมานะคะ นี่ บ้านเรือนของคนที่นี่ก็จะอยู่ตามไหล่เขาแบบนี้แหละนะคะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดู ตรงนี้ก็จะมาจากนูแฮมซุนโรงแรมที่แม่นุชอยู่ไม่ไกลนะคะ ขับรถมาสักนิดนึง เสียดายนะคะที่อากาศไม่ดี ไม่งั้นจะเห็นวิวสวยๆของที่นี่นะคะ เห็นไปถึงนู่นเลยค่ะ เป็นภูเขานะคะ ภูเขาสูงๆก็จะยังมีหิมะหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ บรรยากาศดีมาก วิวสวยค่ะ แต่เสียดายว่ามาพักร้อนทั้งทีอากาศไม่เป็นใจนะคะ น้ำใส สองสาวกับคุณสามีค่ะ ตัดภาพมาตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เป็นสุสานค่ะ แอบสงสารสองสาวนะคะ เพราะว่า อากาศไม่ดี <laughs> อากาศไม่ดี ถ้าอากาศดีๆ น่าจะแบบได้เล่นน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ อากาศไม่ดี อากาศหนาวเหมือนกัน พากันนั่งเอามือเอานิ้วจุ่มๆลงน้ำไป แม่นุชเก็บภาพแถวๆนี้ให้ดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์แล้วก็เป็นสุสานนะคะ อยู่ริมหาดพอดีเลย แล้วก็จะเป็นนี่บ้านเรือนสวยๆสไตล์นอร์เวย์นะคะ สไตล์ยุโรปค่ะ ก็จะอยู่ริมทะเล บ้านความเก่าความใหม่อยู่ด้วยกันค่ะ ตึกที่เป็นปูนแบบที่อยู่ริมทะเลแบบนี้ก็จะเป็นบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหม่ขึ้นมาหน่อย อย่างหลังเหลืองๆแดงๆแบบนี้ก็จะเป็นบ้านเก่านะคะ นี่ ลักษณะภูมิประเทศของนอร์เวย์ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ภูเขานะคะ ภูเขาแล้วก็ ทะเลแบบนี้ค่ะ เสียดายมากที่อากาศไม่ดีนะคะ สาวน้อยสนุกมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศทะเลนอร์เวย์นะคะแม่นุชพามาเที่ยวค่ะวันนี้แม่นุชนะแอบคิดถึงทะเลที่ไทยนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ ไม่ได้กลับค่ะนะคะเพราะว่าพาสปอร์ตของสองสาวยังไม่มาแล้วก็เดือนกรกฎาปาเข้าไปจากครึ่งเดือนแล้ววันพักร้อนก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะแม่นุชพามาเที่ยวค่ะทะเลนอร์เวย์นะคะแม่นุชก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลเพื่อนๆแวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้เหมือนเดิมก่อนจากไปนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะสำหรับวันนี้ลำลากันไปเท่านี้ค่ะบายค่ะบาย